มาดูราคาโปรโมชั่นกระเป๋าหนังจระเข้แท้ไซส์ใหญ่ๆ ใบใหญ่ ๆ แบบหายากๆกันบ้างนะคะพี่ๆค่ะ น้องเอ๋จัดให้ราคาพิเศษเลย ตัวนี้ Neverfull หัวกะโหลก 4 ปุ่มใหญ่ๆ สวยๆ balance ดีมากค่ะ ขนาดความกว้างล่าง 13 กว้างบน 18.5 นะคะ สูง 11 หนา 6.5 นิ้ว คือใหญ่ขนาดเนี้ย เป็นงานคุณภาพหลักหมื่นอยู่แล้วค่ะ จระเข้เนี่ย สายพันธุ์ไทยสยามนะคะ หัว 4 ปุ่ม 5 ปุ่ม 6 ปุ่มมันเป็นธรรมชาติ พี่ๆค่ะมันเป็นธรรมชาติแค่ปุ่มเขาน้อยกว่าเพื่อนแค่เนี้ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่สวยเขาสวย ทีนี้มันขึ้นอยู่กับที่พี่ๆชอบหรือไม่ชอบนะคะ แต่น้องเอ๋ก็จะรีวิวตามความเป็นจริงโดยธรรมชาติมันมี 4 5 6 นะคะ ถ้าเป็นของสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในโลกพี่ๆรู้ไหม alligator ก็ 4 ปุ่มเหมือนกัน แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะแต่แค่ปุ่มเล็กลงน้อยลงน้องเอ๋โปรให้เลย จากราคาใบละ 8,900 บาทวันนี้จัดโปรให้พิเศษ 6,900 บาทเท่านั้นค่ะ 6,900 บาทสำหรับ Neverfull สีน้ำตาลทอง สวยใหญ่โดดเด่นแล้วก็อลังการมาก ถึงขีดสุดเลยจ้ะทุกคนจ๋าสวยจริงๆ พี่ๆ สวยมาก สวยค่ะ งานตัวนี้เนี่ยซับนงซับในผิวหนังความสวยของหนังนะคะ งานฟอกนิ่มซับในหนังวัว เฉพาะต้นทุนค่าซับในนี่ก็ไม่ต่ำกว่า 3,000 แล้วพี่ๆค่ะค่าจระเข้เป็นหมื่นแล้ว ราคานี้ไม่ต้องพูดถึงกำไรนะคะ ไม่ได้ค่ะพี่ๆถ้าสนใจแคปภาพทักแชทมาได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่ช้อปปิ้งไซส์ใหญ่โตมโหฬารแม่จ้าอันนี้จริงๆน่ะน้องก็คือหัวกะโหลก6ปุ่มเลยนะ แต่ว่ากระดูกคู่ด้านบนน่ะดันเป็นกระดูกแฝดซึ่งจริงๆไม่ใช่ตำหนิเลย มันเป็นธรรมชาติที่แม้แต่คนก็มีแฝดกล้วยก็มีแฝดเสือก็มีช้างก็มีนะคะพี่ๆความเป็นแฝดเนี่ยหัวเนี่ยแล้วไซส์เนี่ยคือใหญ่โตมโหฬารมากนะคะช้อปปิ้งซิปบนตัวนี้ กว้างล่าง 15.5 กว้างบน 20.5 สูง 11.5 นิ้วนะคะ หนา 6 นิ้ว อยากได้จระเข้แบบว่าใบใหญ่โตมโหฬารอลังการไม่เหมือนใครพี่ๆคะใบนี้ปกติหนูขายอยู่ 11,000 บาทนะใส่ 20.5 วันนี้เอาไป 6,900 บาทพี่ๆคะพูดเลยราคานี้ไม่มีที่ไหนแล้ว 20.5 เนี่ยนะ ใหญ่มากค่ะจระเข้ต้องมี 8 ปี 10 ปีกว่าจะได้กระเป๋า 1 ใบ มีตังก็ซื้อไม่ได้นะคะ พี่ๆต้องรอก่อน ต้องรอให้มีของก่อน ต้องรอโตก่อน ต้องรอผสมพันธุ์ก่อนไหนจะฟอกอีกไหนจะอะไรอีก แล้วจำนวนเนี่ยมันจะไปเยอะเหมือนผ้า PU พลาสติกมันไม่ได้นะพี่ๆนะ คือกระเป๋าหนังจระเข้ถ้าพี่ๆรู้จากเขายิ่งรู้จากเขาเท่าไหร่พี่จะยิ่งหลงรักเขานะ เพราะว่ากว่ามันจะได้แต่มันยากนะ ไม่ใช่ยากเพราะเราสร้าง story แต่เรื่องราวเราเล่าเรา ตาม เนื้องานเนื้อผ้าที่มันเป็นแบบนั้นคือมันยากจริงๆพี่ๆไม่งั้นน่ะมันก็เกลื่อนโลกแล้วถูกต้องไหมทั้งที่เป็นกระเป๋าที่แบบมหาเศรษฐีทั่วโลกอ่ะชอบมากสะสมถืออวดถือโชว์กันแต่ทำไมมันมีน้อยเพราะกว่ามันจะได้แต่ละใบพี่ๆใช่ไหมอะไรที่เหล่าบรรดาเศรษฐีเซเลบที่นิยมเนี่ยเขาก็อยากจะก๊อปกันออกมาเยอะๆอยู่แล้วแต่ตัวเนี้ยก๊อปยังไงก็ไม่เหมือนค่ะของแท้มันมีวิธีพิสูจน์เนาะเอาไป 6,900 บาทเท่านั้นจ้ะต่อไปนะจ๊ะ ว้าวตัวนี้นะคะกว้างล่าง14กว้างบน17สูง11หนา4สีเขียวนะคะ ปกติก็ขายอยู่ 9,900 นะคะไซส์แบบเนี้ยคือมันใหญ่อะพี่ๆใหญ่แบบ5ปี8ปีอย่างเงี้ยเอาไป 6,900 บาทค่ะ คลิปนี้ 6,900 หมดเลยใช่ไหมคะราคาโปรโมชั่นสุดแสนพิเศษ 6,900 บาททุกใบเลยพี่ๆดูเนี่ย6ครบนะ1 2 3 4 5 6แต่ปุ่มนี่เล็กกว่าเพื่อนฝั่งนี้หน่อยนึงให้ราคาพิเศษโอ้ยพี่ๆค่ะน้องทั้งสวยน้องทั้งใหม่นะคะน้องฟอกนิ่มผิวสัมผัสน้องดีสีน้องสวย นะคะราคาโปรโมชั่นพิเศษน้องเอ๋ก็ยังมีของแถมให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะของแถมก็ยังมีให้กับพี่ๆเหมือนเดิม มีลูกด้วยนี่ไงนี่ไงมีลูกด้วยไงตัวนี้ก็จะเป็นทรงกอยาร์ดนะคะสีเขียวมรกตเอาไปราคาพิเศษชอบตัวไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะขอบพระคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ